สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมจะพาไปชม เหรียญพระพุทธชินราช หลังอกเลา วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลก ให้ดาวปีน่าจะไม่เกินสาม สาม สามห้า เหรียญนี้นะ ผมไม่แน่ใจปีเหมือนกัน แต่ดูจากขอบตัดก็ปีลึกอยู่ ดูดูตัวหนังสือก่อน เห็นไหมอันดับแรกรอบนี้ ตัวหนังสือคมมากเห็นไหมหัวกลมคมในรอเรือเห็นไหมที่ผมให้ดูคม ในสระอิเห็นไหมคมมากเห็นไหมขนกคมนะเห็นไหมขนกคมดูซุ้มตรงของพระพุทธชินราช ความคมนะคมหมด ดูมือ มือคม ฐานล่างก็คมนะอืมดูหน้าติดครบชัด ปากจมูกคม ตาคม หูคมนะคางคม เข้าสูตร เม็ดพระสงฆ์นี่เม็ดใครเม็ดมันแล้วแต่สึกโดนถลอกสึกไปหน่อยเหรียญโดนสึกนิดหน่อย เลยดูเหมือนติดติดกันแต่จริงๆแล้วเม็ดใครเม็ดมันเลยดูสังวาสังวานสังวานคาดไม่คมสังวานคาดคมมามือคม เท้าคม รอยผ้าคมเห็นไหมให้พี่ดูดีกว่าไม่อยากอธิบายว่าส่วนมากผมจะดูแต่ความคมก็ไม่รู้จะดูอะไรพระก็ส่วนมากก็จะมีแต่ความคม ที่เราต้องดูว่าเป็นพระแท้ไหมแล้วก็ดูไม่เพี้ยน คมแล้วหน้าไม่เพี้ยนหน้าไม่เบลอมาดูขอบตัดผมว่าฟันตัดเขาไม่ค่อยมี ฟันตัดเขาไม่ค่อยมีน่าจะเป็นปีลึกหน่อย น่าจะเป็นหนึ่งกว่าได้เนี่ยเหรียญเนี่ยหรือไม่ก็สองกว่า ดูตอนกระแทก ปั๊มขยื่น <coughs> นะขยื่นหมดเลย แต่ตัวหนังสือล่างไม่ขยื่น อยู่เหมือนเดิม นอกนั้นขยื่นหมด มาดูความคมความอะไรเอาให้พี่ดูเอาไม่อยากอธิบายมากเดี๋ยวจะรำคาญ ดูข้างหน้าทีนึง พระเล่นหาหลักร้อยไปปลายนะ